ค่ะคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดกระบี่กันค่ะ โดยทางจังหวัดกระบี่นะคะ เตรียมความพร้อมในการจัดงาน Andaman trade fair at Krabi มหกรรมสินค้า เสริมสร้างธุรกิจยกทัพสินค้าคุณภาพจากภาคใต้ฝั่งอันดามันจำนวนกว่า 200 ล้านค่ะณโรงแรมเดอะเซลซีกระบี่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกระบี่หอการค้าจังหวัดกระบี่และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ได้มีการจัดแถลงข่าวการจัดงาน Andaman trade fair at Krabi ซึ่งเป็นมหกรรมแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยการจัดงานเกิดขึ้นในห้วงวันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์แพลตินัมฮอลล์แยกควนสตอ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ภายในงานจะมีร้านค้ากว่า 200 ร้านค้าค่ะเข้าร่วมแสดงสินค้า พร้อมทั้งมีกิจกรรมเจรจาธุรกิจกับบริษัทชั้นนำทั้งในและก็ต่างประเทศสำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนางคณิษฐามุนิเนม พาณิชย์จังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายสรรเพชรศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ และนายพลวัฒน์ ณ นคร กรรมการรองเลขาธิการหอการค้าจังหวัดกระบี่ ร่วมกันแถลงต่อสื่อมวลชนและมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันแถลงเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการทั้งในและก็ต่างประเทศ ได้มีการเข้ามาเจรจาการค้ากับผู้ประกอบการของกลุ่มภาคใต้ฝั่งอันดามัน ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างโอกาสด้านธุรกิจ เพิ่มช่องทางการขายอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่อีกด้วยค่ะ